สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วิชาการงานอาชีพ เรื่องของการงานอาชีพนะคะ วันนี้เรื่องของความหมายและความสำคัญของอาชีพค่ะ
ผู้บรรยายโดยคุณครูสุวิมล มากอยู่ดี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของความหมายแล้วก็ความสำคัญของอาชีพกันนะคะนักเรียนอาจจะยังไม่รู้ว่าอาชีพหมายถึงอะไรแต่นักเรียนก็จะทราบแล้วว่าอันนี้คืออาชีพอันนี้คืออาชีพอะไรอะไรนะคะแต่สำหรับนักเรียนบางคนนะตอนนี้ก็กำลังจะค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกันว่าอยากประกอบอาชีพอะไรนะคะแต่สำหรับบางคนแล้วนะคะก็มีอาชีพที่ตัวเองอยากทำนะคะในอนาคตคิดเอาไว้ในใจแล้วเช่นกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของอาชีพกันก่อนเลยนะสำหรับอาชีพนะคะ จะหมายถึงการทำงานนะคะ ตามหน้าที่ของตนเองค่ะ โดยมีรายได้นะคะ เป็นค่าตอบแทนนั่นเอง เพื่อนำมาใช้ในการดำรงชีวิตหรือว่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของเราเองก็ได้นะคะ อันนี้เป็นความหมายของอาชีพนั่นเองเนาะ หลักๆแล้วก็คือเราต้องทำงานต่างๆให้มีรายได้หรือค่าตอบแทนเพื่อที่มาใช้จ่ายภายในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพสุจริตนะคะ อะไรบ้างที่เราเรียกว่าอาชีพสุจริตนะคะสำหรับอาชีพสุจริตนะนักเรียนจะหมายถึงการทำมาหากินค่ะ เพื่อเลี้ยงชีพของตัวเองนะ โดยที่ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ผิดศีลธรรม หรือไม่ขัดต่อคุณธรรมและวัฒนธรรมอันดีงามนั่นเองนะคะ อาชีพต่างๆภายในชุมชนนะคะ ทุกๆอาชีพเนี่ยค่ะล้วนแล้วแต่มีความสำคัญมากเลยนะ ค่ะเดี๋ยวนักเรียนเรามาดูกันเลยนะคะว่าสำหรับอาชีพในฝันเนาะอาชีพในฝันนะคะ ของนักเรียนมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูอาชีพในฝันแล้วเนาะ นักเรียนจะพอจะเห็นภาพและมองเห็นว่าตัวเองอยากเป็นอะไรนะคะ อยากทำอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะกิจกรรมของชั่วโมงที่ 11 นะคะ ให้นักเรียนเขียนบรรยายนะคะ หัวข้อก็คืออาชีพในฝันของตัวเองนะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมให้นักเรียนดูนะ ว่านักเรียนจะเขียนออกมาในรูปแบบแบบไหนนะคะ เขียนเป็นลักษณะเขียนบรรยายหรือเขียนเรียงความก็ได้นะคะ นักเรียนใส่ในสมุดหรือกระดาษนะคะ แล้วก็วาดภาพประกอบให้สวยงามด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะ
อันนี้เขาบอกว่าหนูอยากพูดง่ายๆว่าจากดูภาพแล้วนะคะ หนูอยากเป็นคุณหมอนะคะ เขาบอกว่าหนูอยากช่วยผู้คนที่บาดเจ็บ หนูเคยคิดว่าหนูอยากเป็นหมอ เพราะหนูชอบช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยค่ะ คุณหมอช่วยผู้คนหลายๆคนในประเทศไทย ส่วนในเรื่องของการศึกษาคือคุณหมอต้องมีความขยัน ตั้งใจเรียน ฟังคุณพ่อกับคุณแม่ ที่เราอยากเป็นหมอ เพราะอยากทำตามความฝันให้เป็นจริง และแรงบันดาลใจคือคุณพ่อคุณแม่ และพ่อกับแม่ยังส่งเราเรียนอีกด้วย ต้องพยายามในถึงความฝันของตัวเองให้ได้ ฝึกความสามารถให้สำเร็จ หนูอยากช่วยผู้คนที่บาดเจ็บป่วย ให้รอดพ้นปลอดภัยทุกคน หรือผู้คนที่มาจากประเทศอื่น และแม่กับพ่อจะให้หนูได้เรียนสูงๆ เพื่อที่ได้เรียนต่อ เพื่อที่จะได้สอบติดหมอ หนูจะทำตามความฝันให้เป็นจริง คุณพ่อคุณแม่จะได้ภูมิใจในสิ่งที่ทำตามความมุ่งหมาย และหนูต้องเป็นให้ได้ จะได้ไม่ต้องทำให้พ่อแม่และคนอื่นเสียใจ เพราะหนูจะได้หาเลี้ยงพ่อแม่ พ่อแม่จะได้มีความภูมิใจ จะได้รักหนูไปตลอดไม่ทิ้งหนู และหนูจะดูแลพ่อแม่ให้มีความสุข ไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย และจะไม่ให้คนในประเทศเสียชีวิตอีก อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะนี่เป็นตัวอย่างเนาะครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ แต่ล้วนแล้วก็เป็นจินตนาการของนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วแต่ความฝันของตัวเองว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรนะ ลองเขียนอาชีพที่ตัวเองอยากเป็นอาชีพในฝันของนักเรียนนะคะ พร้อมกับวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็แนบไฟล์นำส่งในชั่วโมงที่ 11 นะคะ
ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ครูอยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า หากคุณยังไม่เจอหนทางของตัวเอง จงพยายามค้นหาต่อไป อย่าได้หยุด และเมื่อไรก็ตามที่คุณพบมัน คุณจะได้รู้จัก หัวใจของคุณเองค่ะ อันนี้เป็นคำจำกัดความของสตีฟ จ็อบส์เนาะ เป็นคำจำกัดความสั้นๆนะคะ เผื่อนักเรียนจะได้ค้นพบตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วเจอกันชั่วโมงต่อไปค่ะ